การรับจ้างเปิดบัญชีหรือการขายบัญชี และการยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีนั้นมีความผิดทางอาญา แม้เจ้าของบัญชีจะอ้างว่าไม่ได้รู้เห็นในการกระทำความผิด หรือในการหลอกลวงนั้นก็ตาม หากต่อมาพวกมิจฉาชีพได้นำบัญชีไปใช้ในการฉ้อโกงผู้อื่น เป็นเหตุให้ผู้อื่นที่ถูกหลอกลวง โอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าว สุดท้ายคนที่รับกรรมคือคนขายหรือเจ้าของบัญชีธนาคารนั้น ส่วนมิจฉาชีพลอยนวลไปหาเหยื่อรายใหม่ โดยคดีนี้ศาลฎีกาเห็นว่าการเปิดบัญชีธนาคารนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล และเป็นข้อมูลลับและสำคัญไม่ควรนำบัญชีบัตร atm หรือรหัส otp มอบให้กับผู้อื่น การได้รับเงินค่าจ้างเพื่อมาเปิดบัญชีนั้นย่อมเล็งเห็นผลว่า ผู้รับซื้อบัญชีหรือผู้ที่นำบัญชีของตนเองไปนั้น อาจนำบัญชีนั้นไปใช้ในทางผิดกฎหมาย หากเกิดเหตุเช่นนั้น โดยมีการนำบัญชีไปใช้รับโอนเงินที่หลอกลวงมาแล้ว เจ้าของบัญชีจะมาอ้างว่าถูกหลอกไม่ได้และย่อมถือว่าการกระทำเจ้าของบัญชีนั้น เป็นการให้ความช่วยเหลือหรือให้ความสะดวก ในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง และเป็นผู้สนับสนุนการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเบิกถอนสดเงินสดของผู้อื่น โดยไม่ชอบ จึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนกระทำความผิดโดยต้องรับโทษ สองใน สาม ของโทษทั้งหมด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหนึ่งสองศูนย์ทับสองห้าหกสาม